ที่ สี่ ได้หรือไม่นะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของภาพรวมการแข่งขันกลยุทธ์ต่างๆของตลาดน้ำดำที่น่าสนใจทีเดียว แล้วก็การแข่งขันค่อนข้างจะดุเดือดนะคะเอาละค่ะนอกจากนี้แล้วยังมีความเคลื่อนไหวทางธุรกิจให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในช่วง Business Move ค่ะ
ด้วยความเชื่อมั่นในวิชาการเทคโนโลยีตลอดจนความมั่นคงและชื่อเสียงของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ที่มีโครงการส่งเสริมเกษตรกรเลี้ยงไก่ทั่วประเทศทำให้นางแก้วมณีมาริเกตเกษตรกรเลี้ยงไก่กระทงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องการขยายโรงเรือนเพิ่มเป็นสองโรงเรือนและเพิ่มจำนวนไก่มากขึ้นจำเป็นต้องหาตลาดรองรับการขายไก่แต่ละรุ่นที่แน่นอนเพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงจึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการกับ ซี พี เอฟ ในพื้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยเลี้ยงไก่กระทงจำนวน สี่หมื่น ตัวปัจจุบันเลี้ยงแล้วหนึ่งรุ่นมีรายได้เป็นที่น่าพอใจมากและรุ่นที่สองกำลังจะจับน้ำหนักตามมาตรฐานที่กำหนดไว้
จากส่งเสริมที่เข้ามาให้ความแนะนำสายพันธุ์ลูกไก่ที่ดูแข็งแรงทางด้านอาหารก็มีประสิทธิภาพมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าตัวเองตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ ซี พี เอฟ ค่ะ
เช่นเดียวกับนายสมหมายวงอาสา มีประสบการณ์การเป็นเกษตรกรเลี้ยงไก่ ห้า ปี ซึ่งต้องการความมั่นคงด้านการตลาด จึงเข้าร่วมเป็นเกษตรกรโครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่กับ ซี พี เอฟ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เรามั่นใจในศักยภาพของบริษัทมีความมั่นคงในเรื่องของเงินทุน แล้วก็วิชาการที่จะช่วยส่งเสริมให้เราสามารถที่จะเลี้ยงไก่ได้มีประสิทธิภาพครับ
แม้ว่าเกษตรกรทั้งสองรายจะเป็นเกษตรกรรายใหม่ที่เพิ่งเข้าร่วมโครงการกับ ซี พี เอฟ ไม่นานนัก แต่ด้วยประสบการณ์ของพวกเขาที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้เป็นไปได้ด้วยดี อีกทั้ง ซี พี เอฟ มีสัตวบาลคอยให้คำแนะนำ นำวิชาการและเทคโนโลยีการเลี้ยงที่ทันสมัยสู่เกษตรกร และมีตลาดรองรับซื้อไก่ที่แน่นอน จึงทำให้นางแก้วมณีและนายสมหมายมีความมั่นใจต่อการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่กับ ซี พี เอฟ มากขึ้น
ค่ะและนั่นก็เป็นความน่าสนใจความเคลื่อนไหวทางธุรกิจนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวของธุรกิจน้ำดำด้วยที่ตอนนี้แข่งขันดุเดือดทีเดียวนะคะแต่ว่าอานิสงส์ก็ตกเป็นของผู้บริโภคได้สินค้าที่แปลกใหม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะ แล้วก็รวมถึงแคมเปญต่างๆด้วย
ค่ะนะคะก็จริงๆแล้วคนเวลาเลือกน้ำอัดลมเนี่ยก็ยังไปในโซนน้ำดำอยู่เป็นหลักอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ แล้วก็ยังติดแบรนด์กันอยู่พอสมควรทีเดียว
ใช่ ใช่ค่ะนะแต่ก็ตอนนี้ทางเลือกก็มากมายขึ้นทีเดียวนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับ Look Forward นะคะ เดี๋ยว สิบหกนาฬิกากลับมาพบกันใหม่ค่ะ ช่วงนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ